ทราบแล้วเปลี่ยน ตอนอาหารเช้ามื้อสำคัญ วันนี้คุณทานอาหารเช้าแล้วหรือยัง อาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะเป็นมื้อแรกของวันที่ร่างกายต้องการ แต่บางคนมักมองข้ามอาหารมื้อเช้าไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับ และก็ไม่ควรทำอย่างยิ่ง หรือบางคนก็เลือกกินอาหารเช้าที่สะดวก แต่มองข้ามการมีสารอาหารครบ 5 หมู่ ซึ่งได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน และเกลือแร่ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ แต่ปัญหานี้จะหมดไปด้วยวิธีการง่ายๆ คือการเติม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเติมอาหารเช้าที่เด็กๆกินบ่อย ให้กลายเป็นอาหารเช้ามื้อสมบูรณ์กันครับ
ฉันเป็นโต๊ะอาหารเช้าของเด็กหญิงกิฟซึ่งเป็นนักดนตรีของโรงเรียน กิฟอะชอบกินซีเรียลใส่นมเป็นอาหารเช้า ซึ่งซีเรียลเป็นข้าวโพดแผ่นบางกรอบที่ให้คาร์โบไฮเดรต ส่วนนมให้โปรตีนและไขมัน แบบเนี้ยฉันเติมผลไม้เพิ่มในมื้ออาหารให้กิฟด้วยดีกว่า อย่างเช่นแอปเปิ้ล1ผล หรือกล้วย1ผล หรือฝรั่ง 4-6 ชิ้น กิฟจะได้มีวิตามินและเกลือแร่ เท่านี้กิฟก็จะได้สารอาหารครบถ้วน พร้อมเล่นดนตรีเพราะๆให้ฟังแล้วล่ะ
ผมเป็นโต๊ะอาหารเช้าของเด็กชายต้น ดาวซันโวประจำโรงเรียนครับ ทุกเช้าต้นจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง เพื่อให้อิ่มและมีพลัง ข้าวเหนียวหมูปิ้งให้สารอาหารทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน แต่ยังขาดวิตามินและเกลือแร่ ถ้าอย่างนี้ต้องเสริมผลไม้สักหน่อย เช่น ส้มหนึ่งผล หรือมะละกอหั่นพอดีคำสัก 4-5 ชิ้น รับรองว่าถ้าได้สารอาหารครบแบบนี้ ต้นจะมีแรงเตะบอลได้สบายๆเลยครับ
ส่วนฉันเป็นโต๊ะอาหารเช้าของเด็กหญิงโอ คนเรียนเก่งประจำโรงเรียน โอชอบกินข้าวต้มหมูเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งโอจะได้รับคาร์โบไฮเดรตจากข้าว โปรตีนและไขมันจากเนื้อสัตว์ ซึ่งยังได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ต่อไปเนี้ยโอต้องกินข้าวต้มโดยมีผักอย่างตำลึง หรือผักกาดขาวเติมลงไปในข้าวต้มด้วย โอถึงจะได้วิตามินและเกลือแร่เพิ่ม แบบนี้ถึงจะเป็นอาหารมื้อเช้าที่สมบูรณ์
รู้แบบนี้แล้วเรามาเปลี่ยนอาหารเช้าเจ้าประจำซ้ำๆเดิมๆให้กลายเป็นอาหารเช้ามื้อสมบูรณ์กันเถอะครับ เพราะกินอาหารครบ 5 หมู่ไม่ใช่เรื่องยาก แค่เติมนิดเสริมหน่อยก็ได้อร่อย และได้สารอาหารครบถ้วนอย่างที่ร่างกายต้องการแล้วครับ และที่สำคัญปรับอาหารเช้าให้ลูกแล้ว พ่อแม่ต้องไม่ลืม ปรับอาหารเช้าของตัวเองให้สมบูรณ์ และกินพร้อมกันกับลูกด้วยครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน